โตน่ะมันแลประใหม่ช่วยเจ้าบบฮูไปชาลาวเจ้าฮูเตรียมตีเจ้าเนยไอโบวี่ดอกคำกคำกุบเจ้าสิมักว้าวเฮ้ยมักเลยเจ้าใครจมเอ็ดมันจมเอ็ดนะก็เมื่อเดือดพยอยากเจออยู่น um ี่นี่หันชิไล่เนาะ ກະໄດ້ຢາກມາຈ້າງກະມາຈ້າງຢູ່ນີ້ເດີ້ນີ້ເຮົາກະຊິເບິ່ງເຮົາຊິເບິ່ງຫມົກກະຊິເບິ່ງນີ້ສຕບດລຳເດີ້ສອງຄນວັນຮົບົາຮົາບດີ້ເ กระจายเลยคันตะลากระสีนี่มันกรสีจักมันกรสีเนี่ได้บิ้งนี่มันกรสีนี่มันกรสีเอเซะบิ้งเหาืกรสีนี่มันต่างกันมากเลี้ยงอย่าลืมแต่ยังไม่ซื้อไม่ซื้อเด้ออุดนุนตู๊บาวนี่ตู๊บาวมากระจัด นี่ก็จะเป็นนาอันเด้อร์พอได้ยักมาุดนุ่นนี่อยู่บ้านตำรวจนี่เพิ่งนีนงง่นี่ทางทางไประบาวนี่ทางเข้าบ้านตำรวจเนาะนี่ฮันสชัยได้ยักมาอุดนุน่นก็อุดนุ่นได้เนะาะฮันอยู่แคมทางนี่ มันมันเป็นสปอนเซอร์นะเอาทายหนีสปอนเซอร์สปอนเซอร์แบบว่าสปอนเซอร์มันให้เราจำอินบาร์ <c oughs> มันมันให้จำอินนี่บาร์ลำโตเตาร์นี่นี่เฮาอันนี้เฮาก็สีเบิ่มเนาะตองตองโตบาร์ลำนี่ตุ่ต่บึงลากระสีนี่ <c oughs> นมันโคตรน้อยเลยบึงเฮากระสีนี่เปรียบเทียบบึง เชียบออาเสียบเอาเสียบอ่ะหนี่ก็เสียบนี่ก็เสียบอเสียบเสียบอตีเจ้าเน่ได้พ่อวิ่งรกคำกอดคำกลบจะสิมักโอเคมัดเว้ยเจ้าคายจำอิดมัดจำอิดนะก็เมื่อมาเด้อมาเด้อมาอุดหนุนนี่หันสิไล มามดยชาววันไดมาชวนใจกระทักมาได้เนาะออมีทั้งน้ำมันพร้อมเนาะมีกระทันพอกันเตาข้าสิีมาอุดนุ่นแหละเบียมันกระสีแดงเนี่ยเบียจากจากักจักบันไดนี่กระทันอพอเนาะคนนี้กระสีมาอุดนุ่นทานนี่แหละตอนแรกกระสีมาเนาะนีคนเข้าแล้ว ซื้อยางเบาโตไปซื้อย่งอยู่นี่นะเบิงเนี่รจะปนพะคาแล้วนี่ท่นพอกันเตาเบิ้งนี่จาะนะจา,ะน,า,าน้นี่อต้นเตี้ยเอาหนุนเลยติ้นเตี้ยเตี้ยจำหนอเจ้ายาย่อยเอานงจนัวจานบล็อกบัวาจานบล็อกกอหลรักหม จ ja <2 builds Donald Trump> <we> ้าพระมัยเกลียจ่าประมจ่าตมิดนะจ่าพระเจ้าในคนบุป็นเลยเจ้าต้เต้งตมุ่ไปจ่าพระยาวเลยจ่าตมิดนี่งบวกเองเด้วยองโตบาลามเน เน่เล่ละไอ้ทุกทีทักทีบานอะไรนะทักพีน้ำนานี่ประมาณหัวใจได้รอบักไอ้นาเล่นนั่นบึงเก่งต่แอบบอก่าเลยคันไทยสิมาเยี่ยูนี่ละกะซิเองกินเองเด้อกะซิเองโตกะซิแบบเฮากะซินี่แหละนี่ ข้าลูกกระตามมข้าโบเปียวกระทากินจมินแล้วเนาะถ้าได้เงินโตนะมาแลประใหม่ช่วยเจ้บบาบเฮฟิชาลาวเจ้บบาโฮแตาอังกฤษบ่อตอนนี้สไกเชียยวดและจมินแล้วเนาะแมนอย่บ้านี่นี่นี่น เห้ยเลือจ่าแล้วไอ้เองกบานจ่านี่เรียวซองซคนซองคนบ้านะเอาใส่หน้าพระไปรลเขาก็โดยยูนนี่เลยเนาะโดยเขาก็เอ็ดโดยยู่นี่เลยบิ้งเขานับพระก่อนบิ้งพระให้ครบบนะ เป,<ม>ปล่าไม่เดี๋ยวไปกินมาหนึน่งดอกไล่นะเดี๋ยวดูันนี้มากินจมินเนาะ<ม>นักลงก้อนหนึ่ง<ม>นี่ผู้บ,าบา่าบ้านเฮาเนาะซื้อมันอ่ะปุ้งยังไม่ครบเนาะโดย เอาเอาไม่นี่ซื้อผาวเอาพ่อนะนี่สดยังสดไลปีปีสดตอนนี้ก็ทำการนับประเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเฮ้ยนี่บัวสดไยปีแล้วเนาะี่ ซื้อมันพอ่อซื้อมันพอ่อพ่อนี่มันสุหลายปีแล้วใครสนใจผู้บ่าวอันนี้ก็ทักมาได้น้ออันนี้ซื้อมันพอ่อซื้อบรนตำลวงน้อใครสนใจก็ทักมาได้ <c oughs> เอาขอบใจขอบใจนี้เอาเนี้ย นี่ไวไวอยากได้โซนไล่ปีกระทักมาได้นออซื้อมันพอ่อบันตำรวงเชินมันกะสิชุดแล้ว <c oughs> นี่ทังพ่อบ่าเขาเนาะสิกินข้าวอะไรแบบวันนี้